สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ โททอลนะครับ เครื่องมือ ช่างต่างๆนะครับ ก็ได้ซื้อ ไขควงนะครับ สำหรับวัดไฟนะครับ ยี่ห้อ โททอลนะครับ โททอลนี้ก็เป็นแบรนด์ ที่จำหน่ายเครื่องมือช่างนะครับ มีจำหน่ายทั่วโลกมากกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบประเทศนะครับก็จะมีประมาณนี้ครับตามถุงนะครับ ซึ่งผมก็ได้ไปซื้อของที่ถูกที่สุดนะครับ อยู่ที่ สาขาใกล้บ้านนะครับ เป็น ไขควงวัดไฟแบบนี้นะครับ ซึ่งตอนแรกก็ไม่กล้าเข้าไปนะครับ คิดว่าราคาคงจะแพงนะครับ ก็ราคาอยู่ที่ ฟังแล้วจะตกใจนะครับ ไขควงตัวนี้นะครับ อยู่ที่ ยี่สิบสามบาทถ้วนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นไขควงวัดไฟนะครับ นี่นะครับ เป็นปลายแบบนี้นะครับ ยี่สิบสามบาทนะครับ ซึ่งแบรนด์โททอลนี้นี่ก็ เป็นแบรนด์ที่น่าจะไว้วางใจได้นะครับ ซึ่งเป็นร้านที่ขายเครื่องมือช่างต่างๆนะครับ ก็ลองแวะ ไปซื้อดูได้นะครับ นี่ครับมือแกะเราก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็มี โลโก้นะครับโททอลนะครับ ให้เห็นนะครับ ซึ่งร้านนี้ผมก็เดินผ่านหลายรอบนะครับ ไม่กล้าเข้าไปนะครับ คิดว่า ของน่าจะแพงนะครับ แต่พอลองเข้าไปดูจริงๆนะครับ ของก็ถูกนะครับ เป็นเครื่องมือช่าง ทั่วไปนะครับ ก็มีหลากหลายรูปแบบนะครับ เหมือนใน ทางถุงที่ให้มานี้นะครับ ใครสนใจอะไรก็ลองไปหาได้นะครับเครื่องมือช่างต่างๆนะครับ พวกสว่านพวกเลื่อยนะครับ มีหมดนะครับ มีเยอะกว่าในรูปนี้มากนะครับ ลองเข้าไปดูนะครับ คงจะเป็นพันๆรายการนะครับ นี่นะครับ ผมจะจัดมาถูกสุดนะครับ ยี่สิบสามบาทนะครับ ไขควงวัดไฟตัวนี้นะครับ ก็คุ้ม ราคาจริงๆนะครับ ซึ่ง เป็นแบรนด์ที่ มีขายทั่วโลกด้วยนะครับ สำหรับโททอลนี้นะครับ ก็ ลองแวะไปดูนะครับ ใกล้ที่ไหนก็ลอง ไปจัดกันที่นั่นนะครับ ซึ่งผมเองก็จะมารีวิวคร่าวๆนะครับ แล้วก็ไขควงตัวนี้นะครับ ผมก็ได้ลองใช้ วัดไฟอะไรก็โอเคดีนะครับ ขนาด แค่ยี่สิบสามบาทนะครับ ก็คุ้มค่าคุ้มราคานะครับสำหรับ แบรนด์โททอลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะ มีเท่านี้นะครับ ก็ ขอกำลังใจนะครับกดไลค์กดแชร์ นะครับแค่นี้ก็ มีความสุขดีแล้วครับสำหรับคนทำช่อง YouTube นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ